ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธีรพงษ์ สกุลลักษณ์ นายอำเภอท่าวุ้ง และนางสลักจิต สกุลลักษณ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าวุ้ง เยี่ยมเยียนการดำเนินงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่แม้นศรี โดยมีนางสาวละเมียด พงษ์พุฒ ประธานกลุ่ม และนางสาวปราโมทย์ พงษ์พุฒ รองประธาน ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และรายงานข้อมูลกลุ่ม ซึ่งกลุ่มสมาชิกมีทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะ และนี่ก็คือกระบวนการผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่แม้นศรี
กำลังก้าวไกล มุ่งมั่นต่อไปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เกิดจากความชัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไทยลงพัดสะบัดไกล
สินค้าที่ผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่แม้นศรี
ว่าปั้นดินให้เป็นดาวแต่ฉันว่าปั้นลาวให้เป็น
ทองม้วนรสดั้งเดิม หรือรสกะทิ
แต่กับพุ่งทะยานไปสู่ความยิ่งใหญ่ ไอ้ที่ว่าปะปะยาป๊อกป๊อกถ้าอยากนึกไม่ออก
ทองม้วนข้าวไรซ์เบอร์รี่
เรื่องชื่อระบือไก่จนฝรั่งชาติไหนก็ชอบ
กายศาสตร์โบราณ
สินค้าโอท็อปต่างคนก็ต่างชอบใครเห็นก็อยากได้ ที่เคยปั้นดินให้เป็น
ทองม้วนสด
ใหม่ปั้นควายให้เป็นฝันเคยแต่นั่งสารกระบุงตะกร้าเยี่ยมัวตะกมหน้าส่องเสริมจินตนาการ
และกล้วยฉาบค่ะ
เกิดจากความชัดเจนของคนท้อง
จากการตรวจเยี่ยม ผู้ตรวจเยี่ยมให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงมาตรฐานสินค้าให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น โดยเน้นสินค้าเมนูสุขภาพ ซึ่งจะทำให้สินค้าได้รับความนิยมต่อไปในอนาคตค่ะ
เกิดจากความชัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ